สนับสนุนโดยฮาตาริ ดีไซน์ใหม่ตอบโจทย์ทุกความสวยงาม บอกลาทุกความร้อน พันตำรวจเอกดุสิตวาลีประโคนผู้กำกับการสน.บางยี่เรือและหัวหน้าชุดปฏิบัติการศูนย์ปราบปรามการละเมิดทรัพย์สินทางปัญญากองบัญชาการตำรวจนครบาลพร้อมด้วยพันตำรวจเอกยงฤทธิ์สุภผลรักษาราชการแทนผู้กำกับการสภ.เมืองสมุทรสาครพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ตำรวจและผู้เสียหายได้นำสินค้าที่ปลอมแปลงเครื่องหมายการค้าจำนวนมากมาตรวจนับที่สภ.เมืองสมุทรสาครพร้อมกับควบคุมตัวผู้ต้องหาชาวจีนสองรายคือนายจ้านอายุสามสิบเอ็ดปีสัญชาติจีนนายอติอายุสี่สิบปีมาสอบปากคำเพิ่มเติมเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจแจ้งข้อกล่าวหาจำหน่ายเสนอจำหน่ายมีไว้เพื่อจำหน่ายซึ่งสินค้าที่มีเครื่องหมายการค้าที่ปลอมเครื่องหมายการค้าของผู้อื่นที่จดทะเบียนไว้แล้วในราชอาณาจักรมีไว้เพื่อจำหน่ายสินค้าที่ไม่เป็นไปตามมาตรฐานอุตสาหกรรมซึ่งความผิดดังกล่าวมีอัตราโทษจำคุกไม่เกินสี่ปีปรับไม่เกิน สี่แสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ ด้านผู้จัดการฝ่ายขายบริษัทฮาตาริอิเล็กทริกจำกัดนายวิรุณการจนพัฒนาเล่าว่าเมื่อประมาณกลางเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทางบริษัทได้รับการร้องเรียนจากประชาชนเป็นจำนวนมากว่าพัดลมฮาตาริที่ซื้อผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ไม่มีคุณภาพเสียหายได้ง่ายทางบริษัทจึงทำการตรวจสอบตามแพลตฟอร์มออนไลน์พบมีการนำเสนอขายพัดลมปลอมเครื่องหมายการค้าฮาตาริโดยพบว่าพัดลมรุ่นที่ประชาชนร้องเรียนมายังบริษัทนั้นเป็นสินค้าที่บริษัทไม่ได้มีการผลิตแต่อย่างใดจากนั้นทางบริษัทจึงได้ทำการสั่งพัดลมดังกล่าวจากแพลตฟอร์มออนไลน์เพื่อสืบหาที่อยู่ผู้จัดส่งสินค้าก่อนที่จะประสานเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าตรวจสอบพบว่าพัดลมดังกล่าวถูกส่งมาจากโกดังเก็บสินค้าพื้นที่หมู่สี่ตำบลบ้านเกาะอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร จากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้นำหมายค้นศาลทรัพย์สินทางปัญญากลางลงวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เข้าตรวจค้นพบสินค้าแบรนด์ดังๆถูกปลอมแปลงเครื่องหมายการค้านับหมื่นรายการซึ่งมีทั้งเครื่องใช้ไฟฟ้ารองเท้ากระเป๋านาฬิกาน้ำหอมเครื่องสำอางเครื่องประดับและอื่นๆมูลค่าความเสียหายมากกว่า สิบ ล้านบาทจึงได้ทำการตรวจยึดพร้อมประสานเจ้าของเครื่องหมายการค้าที่ถูกปลอมแปลงเข้าตรวจสอบเพื่อแจ้งความเอาผิดผู้ต้องหาทั้งสองราย พันตำรวจเอกดุสิตวาลีประโคนระบุว่าพฤติกรรมผู้ต้องหาจะทำเป็นขบวนการโดยคำสั่งซื้อจะถูกส่งไปยังต่างประเทศก่อนจะมีการส่งใบปะหน้าที่อยู่ผู้ซื้อมาให้ผู้ต้องหาซึ่งประสานงานอยู่ที่โกดังเพื่อดำเนินการจัดส่งสินค้าตามออเดอร์หลังจากนี้จะตรวจสอบเส้นทางการเงินเพื่อขยายผลผู้ร่วมขบวนการกระทำความผิดซึ่งต้องรีบดำเนินการให้เร็วที่สุดเพื่อป้องกันไม่ให้ประชาชนได้รับสินค้าที่ไม่มีมาตรฐานโดยเฉพาะสินค้าจำพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าที่อาจก่อให้เกิดอันตรายกับชีวิตและทรัพย์สินโดยไม่รู้ตัว